สวัสดีค่ะบา
สวัสดีครับ
ส
สวัสดีครับ
อาเป็นยังไงบ้างกับแฟนครั้งแรก fansign fansign ครั้งแรก
ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าทำงานมาหลายปีมากไม่เคยมี fansign ของตัวเองในไทยเลยครับ แล้วเพิ่งมานึกออกปีนี้ครับว่า อ๋อควรควรจะมีนะอะไรอย่างนี้ใช่
หรือว่าเรานอนนอนอยู่เราตื่นมาเรารู้สึกได้เลยเหรอว่าเราควรต้องมี
คือจริงๆแล้วผมอะเวลาผมจะทำงานชิ้นหนึ่งอะผมก็จะต้องไปคิดไอเดียก่อน ทีเนี้ยผมไปเปิดพวกหนังสือศิลปินนะครับ ที่ชื่นชอบ ทีนี้เราก็เฮ้ยอยากมี photobook เป็นของตัวเองอะไรแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจัดคอนเสิร์ตมาตลอด แล้วพอการที่มี photobook อ่ะมันทำให้เราได้เจอทุกคนและ sign ได้ก็ก็เลยคิดว่าอ่ะเราเริ่มจัด fansign แบบนี้เลยดีกว่า
อืม พูดถึงคอนเซ็ปต์ใน photobook หน่อยสิว่ามันเป็นยังไง
โอ้จริงๆมีหลายลุคมากๆเลยครับ แต่ว่ารวมๆแล้วจะมีความวินเทจวินเทจที่เป็นความชอบของผมในในตอนนี้ครับผมผมชอบแบบอะไรที่ดูเก่าๆ แล้วก็มันจะให้บรรยากาศแบบเหมือนชวนให้คิดถึงเนี่ยครับ
อ่าใน photobook มันมีประมาณกี่หนึ่ง
มีประมาณสี่ลุคนะครับอืมสี่ลุค
วันถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
วันถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
โหวันไทยทำสนุกมากเลยครับ แล้วก็เลยเลยได้ไอเดียอีกอย่างหนึ่งคือแบบผมชอบกล้องฟิล์ม ทีนี้ผมก็เอากล้องฟิล์มมาเก็บบรรยากาศ แล้วก็ให้พี่ๆถ่ายเก็บบรรยากาศครับ ก็จะมีคนที่เข้างานก็จะมีแบบสิทธิ์ได้ซื้อฟิล์ม special ครับอืม
เอาพูดถึงใน photobook มันมีทั้งหมดกี่หน้า
โหตอนสี่สิบประมาณ <laughs> ประมาณไหมสี่สิบไหมทีมงานยังไม่รู้เลยฮะ
รูปมันเยอะลืมนับอ่า
แถมไปเรื่อย
<laughs> แถมไปเรื่อยๆเอาเอาจริงๆคือตอนแรก fix ไว้ว่าสี่สิบ
สี่สิบแปดอะไรประมาณนี้
ประมาณ แต่ว่าพอเอ้ยรูปนี้ก็สวยรูปนั้นก็ดีอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มันจะมีรูปแบบที่เป็นโทนด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเอามารวมๆแล้วก็ได้ประมาณนี้
เรียก เรียกได้ว่าทั้งหมดเราแบบดูแล process การทำงานทั้งหมดออกมาเลยเนาะ
ใช่ครับก็ก็เป็นหลักๆก็เป็นผม แล้วก็จะมีพี่ๆทีมงานที่คอยช่วยผมหลังบ้านนะ
แล้วเป็นไงพอตอนที่แบบวันมันออกมาเป็นรูปเล่มแบบเฮ้ยเรามี photobook เหมือนคนอื่นมา
คือพูดตรงๆเลยนะครับ เพิ่งเห็นวันนี้เหมือนกัน <laughs> เพิ่งเห็นตอนแต่งหน้าแล้วเขายื่นมาให้ก็โอ้โหเพิ่งได้เห็นทั้งหมดก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะชอบครับ
อืม
เพราะว่าเราก็ใส่ใจในทุกๆลุคแล้วก็รายละเอียดแล้วก็ความเป็นวินเทจที่เราต้องการ
อืม มันตื่นเต้นไหมกับการมีแบบ photobook ครั้งแรกของเรา
คือมันตื่นเต้นไหม มันรู้สึกดีมากดีกว่าครับ เพราะว่าเราเป็นคนชื่นชอบศิลปิน เป็นคนชอบสะสม ทีนี้พอมันมีของเหมือนแบบมันเป็นของสะสมแหละ อ่าไว้เอาไว้เปิดดู เอาไว้แบบ เวลาคิดถึงก็เปิดได้ เวลาอยากรู้ว่าแบบเออเราชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าไปศึกษาได้จากตรงนี้อะไรเงี้ย
อ่ะแล้ววันนี้แบบแฟนๆเรียกว่ามาแบบแน่นสองรอบเลย
ครับ ก็ไม่คาดคิดเหมือนกันครับ เพราะว่าตอนแรกคือรอบแรกก็คิดว่าจะหมดหรือเปล่า ใช่แต่ว่าพอเปิดรอบแรกมาก็คือหมดไวมากๆทีนี้ก็แม่แม่แฟนๆหลายๆคนก็อยากให้เปิดรอบสองก็เลยจัดเป็นสองสองครั้งเลยครับ
เป็นไงบ้างพอได้เจอแฟนๆแบบระยะใกล้แบบเหมือนปกติก็จะเจอแบบตามอีเวนต์อาจจะพูดคุยบ้างแต่ว่าเนี้ยหนึ่งต่อหนึ่งเลยเป็นยังไงบ้าง
คือโดนจีบไม่พักเลยครับ
เออ
ทำไมเดี๋ยวนี้ผมโดนจีบบ่อยก็ไม่รู้
เออ
ใช่เมื่อก่อน เมื่อก่อนจะแบบมีแบบแม่แม่แบบ feel แม่เลยเดี๋ยวนี้ไม่มีมีแม่แอบเนี่ย แม่ที่แอบอะ
แม่ปลอมเหรอ
แม่มาใช่
เรียกได้ว่าตอนนี้เราก็แบบเรามีแต่โพหมามีโพแม่ตอนนี้มันมีโพแฟนแล้ว
ใช่เมื่อก่อนจะมีแต่ผม เดี๋ยวนี้มาแบบเออมีแบบชอบพี่หาดชอบอะไรแล้วก็จีบบางคนเป็นแม่
เออ
มีเลยฮะเมื่อก่อนโอ้ไม่ได้แต่งหน้ามาขนนู่นขนนี่มาวิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวนี้แต่งตัวสวยแต่งหน้าสวย
เออ
ก็อยากอยากให้พี่หาดสนใจอ่า
เออ แล้วยังไงแล้วไง ร่างหัดมันต้องเป็นยังไงหรอ
มันมันก็ไม่ได้เป็นอะไรผมแค่ไม่พูดมันก็เป็นพี่หัดแล้วอะ
โอ้ แล้วเป็นยังไงพอเราพอแบบเริ่มแบบว่ามีโปรแฟนเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้
<laughs>
หลังจากที่เมื่อก่อนเรามีแต่แบบมันไม่มันมีเนาะมีแต่แม่
ก็ ใช่ ก็รู้สึกว่า ใจไม่ได้เป็นของตัวเองครับ
เออใจเป็นขุนธรรมเชียร์หรือเปล่า
อ่า เอ้ ยอื
หมายถึงแฟนค่ะ
ม อ๋อ โอเคชงเข้ม
เราไม่ได้พูดถึงคนใส่หมวกสีแดง
โอเคครับครับ
เป็นยังไงบ้างพอแบบแฟนๆมาจีบแบบเราได้คุยต่อหน้ามันเหมือนแบบ มันเหมือนเป็นครั้งแรกที่เราได้นี่เลย
ก็ สำหรับผมก็เป็นอะไรใหม่ๆเลยนะครับที่แบบโดนแม่แม่แฟนๆมาจีบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าเออยังรับมือไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แต่ก็ก็ยังไหวอยู่นะครับถ้าใครจะจีบพี่หัดก็
อืม
ขอความพยายามให้มากกว่านี้หน่อยนะครับ
ต้องพยายามแค่ไหนอะคะ
<laughs> ต้องพยายามให้จนจนใจอ่อนนะครับ
ต้องพยายามแบบสู้เจ้าของสร้อยในคอหรือเปล่า
เอาอันนั้นก็ลอง อ่างัดไม้เด็ดกลยุทธ์อะไรมาสู้แล้วกันก็อาจจะ
มันจะสู้ได้ยังไงอะเราเมื่อกรรมการมันลำเอียงอยู่แล้ว
เอา โทษกรรมการซะแล้ว
เออ
น่าจริงๆก็ทุกคนก็อยู่ในใจผมแหละ
กรรมการใจเป็นกลางหรือเปล่า คุณใจเป็นกลางหรือเปล่าหรือใจเป็นของเขา
ใจเป็นกลางครับ ใจเป็นกลางครับ
ว่าน่าดู
เหมือนผมโดนแกล้งเลยอะเอ้ยเหมือนว่า
ไม่ทุกคนรักบาสอยู่แล้ว
โอเค
เป็นไงคะวันนี้ก็แบบมีคนมาให้กำลังใจด้วยนะ
<laughs> ครับเยอะแยะเลย หรือว่าจะให้เน้นใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
พี่พูดได้ไหมล่ะ
อ่าจริงๆอ่าพูดถึงพี่แม้พี่แม้เขาแวบมาแวบมา
พี่แม็กอะพี่แม็กอะเออพี่แม็กกี้อะ อ่า
ก็มาให้กำลังใจน้องแหละ
เราเป็นยังไงเราเขาให้กำลังใจ
ก็ ชื่นใจครับ ก็เอาจริงๆคือวันนี้เขามันเขาไม่ต้องมาก็ได้
เออ
แต่ว่าเขาก็ยังจะมา
เออ
มาหาน้องมาให้กำลังใจมาพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
พูดว่าอะไรอ่ะก็อยากรู้
เอ้ยมัน
อยากใส่ใจ
มันเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเปล่า
เออไม่ก็แบบเอาที่เราได้ก็ได้เธอ
เอาก็แบบ สู้ๆนะเออแบบเห็นคนเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยหรือเปล่าเขาก็ถามตามอัธยาศัยแหละ
เออ เออแล้วเราเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยครับ
พอเขามาไม่เหนื่อยเลยชื่นใจ
เขาอะเขามาปล้น photobook ไปอันหนึ่งด้วย
เออแล้วเขาซื้อหรือเขาได้ซื้อ
ผมซื้อให้เขาครับ
เฮ้ เราอะเขาเลยมาแลกกันมันถึงได้ photobook ด้วย
<laughs> อันนี้ละ <laughs> แต่ผมซื้อให้เขาแต่ผมคิดราคาพิเศษครับ
ราคาพิเศษแค่ไหน
เป็นราคาพี่โจฮันแล้วกันครับ
เออ
<laughs>
แต่ว่าราคาพี่โตฮันมันมีของแถมหรือเปล่า
อืมเอาไปทุกอย่างเลยเดี๋ยวผมขนไปให้ที่บ้านแล้วกัน
เอ้ยพี่โจฮันเขาได้ของแถมเป็นอะไรอ่ะ
อ่า ราคาพิเศษ
ได้เป็นของแถมเหมือนเวลาน้องๆให้พี่โจฮันหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องไปดูกันนะครับ <laughs>
แล้วคุณคิดเท่าไหร่คุณคิดเขาห้าพันหรือเปล่าหรือว่าคุณคิดห้าร้อย
อันนี้ผมคิดอ่า ห้าพันครับ
โอ้ถ้าห้าพันมันได้มากกว่าของแก้มอย่างนั้นนะ
เราก็ติดตามซีรีส์จังเลย <laughs> รู้หมด <laughs> โอเค
เออ เราเป็นคนใส่ใจ
ครับ
เออ
เอาก็โหเหมือนผมโดนแกล้งเลยอ่ะตอนเนี้ย
ไม่แก้วแก้วแต่ว่าวันนี้ก็แบบมี กู๊ดขายให้แฟนๆได้ช้อปปิ้งกันด้วยหลายคนก็แบบ
ใช่ครับก็มีหลายอย่าง
อืม
ใช่ก็มี power bank มีอ่าที่ติดโทรศัพท์อะครับเดี๋ยวนี้แบบเวลาใคร จะเป็นดาวติ๊กตง TikTok ต้องมีอันนี้นะฮะเอาไว้ติดอ่าตรงนี้ปุ๊บแล้วมายืนเต้นได้สบายมากเลยแล้วก็มีผ้าห่มนะฮะมีเสื้อนะครับผม
เออ
เอ่อแล้วก็มีเอ่อเนี่ยเสื้อเสื้อนี่เสื้อเป็นแบบนี้เลย
เสื้อ อ่ะอันนี้โลโก้คุณออกแบบเองหรือเปล่า
ครับก็เป็นคน โคเซตเองเหมือนกันครับ
เออ
ทำไมผมตอบดูไม่มั่นใจใช่ไหมครับ
ไม่หมายถึงว่ามันยื่นไปเข้ามา
อ๋อโอเคครับใช่ใช่ก็เสื้อแล้วก็จะมีอ่า photocard ครับ
อืม เป็นไงเหมือนเราแบบมี official กู๊ดเหมือนคนอื่นเขาแบบที่เราอยากมี
ก็หลักๆก็คืออยากสะสมเองด้วยครับ
เราจะสะสมรูปตัวเองเหรอ
ใช่ผมคือถ้าเป็นงานที่ผมทำแบบทำเองเนี่ยครับผมจะชอบ
อ่า เออ
ทีนี้ผมก็จะสะสมของตัวเองด้วยครับ
เออแล้วมีอยากไปทำให้คนอื่นบ้างไหม
ทำให้ใครฮะ
ทำเฉยๆไงว่าเปิดรับทำหรือเปล่าหรือคุณอยากใครสนใจ
อ๋อโอเค ถ้าใครถ้าใครอยากให้ผมทำให้ผมก็ทำให้ได้ครับ
อ่า
อ่ามาเลยเดี๋ยวผมจัดให้
อ๋อแล้วถ้าถ้าเขาไม่อยากทำคนเดียวอยากมีคู่เนี้ยแบบทำเป็นคู่
สเกลงาน อันนั้นก็ต้องปรึกษากันนะฮะ
เออ
ชงเข้มเลย
อ่ะไม่ล่าสุดคุณก็ไปแบบต่างประเทศไปเจอแฟนๆด้วยเป็นยังไงบ้าง
ครับ ใช่ก็เป็นครั้งแรกครับล่าสุดนี้เป็นครั้งแรกที่ไปแบบเป็นแฟนแฟนมีตแฟนสายคู่
อืม
ครับกับพี่แม็ก
อืม
เพราะปกติจะไปคนเดียวครับ
แล้วไปคู่เป็นยังไง
รู้สึกไม่เหงา
อืม
เอาจริงๆคือ เหมือนแบบ มีเพื่อนมีพี่อยู่ตลอดแล้วแบบมันมันไม่เหงาครับ
แล้วมีพี่ผู้จัดการไม่มันไม่เหงา
เหงาครับอันนั้นเหงา ที่พูดอย่างนั้นเหงาเลยฮะ
ร้องไห้
ร้องไห้ <laughs> ไม่เหงาทุกคนน่ารักกับผมมาก
แล้วเป็นยังไงพอแบบบรรยากาศได้ไปเจอแฟนๆต่างประเทศอีกครั้งหนึ่ง
อืม โหก็ ไม่คิดว่าจะมีคนมาหาเหมือนเดิมเลยเพราะว่าเราหายห่างหายไปนานเนาะแล้วก็ไปโฟกัสทางด้านเพลงก็คิดว่าแบบหายไปกันแล้วแต่พอมีซีรีส์แล้วก็มีน้องนอตนี่แหละครับมาทำให้ทุกคนรักอีกครั้งหนึ่งก็ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนนะครับทั้งในไทยและต่างประเทศเลยครับ
อ๋อแล้วงานเพลงเป็นยังไงเป็นยังไง
โอ้ย เราเล่าอะไรได้บ้าง อ่ะเร็วๆนี้เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
เราเริ่มนับถึง
อ่าอ่านับไป ไม่เกิน
มันถึงสี่วันเหรอโอเค สี่ถึงห้าวัน
อ่า เลขสี่กับเลขห้าประมาณนี้
อ๋ออันนี้ใบ้หวยหรือเปล่า
แล้วก็ลองซื้อดูครับถ้าถูกก็มาแบ่งกันด้วยนะฮะ
สี่ห้านี่คือเดือนหรือวัน
คิดว่าน่าจะเป็นเดือนนะครับ
อืมแล้วมา
ก็คืออีกห้าเดือนครับ
โอเค spoil อะไรได้บ้าง
เพลงแรกจะเป็นเพลงอ่ะเดี๋ยว spoil เลยเพลงแรกจะเป็นเพลงเอาพี่ตามมาด้วยเลยมั้ย
เอ้ย
<laughs> หยอกหยอกหยอกนะฮะโอเคเพลงแรกจะเป็นเพลงที่ทำให้รู้สึกถึงความเป็น D-City ครับ ความ แล้วก็เป็นแนวเพลงที่ผมชอบเป็นความชอบของผม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือผมเขียนเองด้วยทำเองดนตรีก็คือ process กับพี่ตะสองคนก็คือแล้วก็มีทีมเพื่อนๆคอยช่วยกันเนี่ยแหละครับก็ ออกมา อีกไม่นานมากได้ดูแน่นอน
ได้มีมาทำกัน
ใกล้แล้วครับ
เรามีเรามีแค่เอ็มเนาะ
เอ้า ก็ ผมหล่อขนาดนี้ต้องไปใช้พระเอกที่ไหนครับ
โอ้ย แล้วเรามีแฟนพระเอก
แล้วคือหลังกล้องคือ
แฟนพระเอก เออแฟนพระเอกกับ
เออ อะไรแฟนพระเอกนะฮะ แฟนพระเอกนะฮะ แฟนพระเอก ไปดูใน เอ็ม วี ดีกว่านะฮะ
อ่า
เออ เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นนะฮะพูดไปหมดแล้ว
ว่า เราต้องตื่นเต้นค่ะ พอเราเห็นแล้วต้องแบบทำได้ยังไง
ต้องตื่นเต้นมาก
เออ
อาจจะอาจจะอยู่งี้
งง
อาจจะงงว่าผมทำอะไรมาเสิร์ฟรอฟังนะฮะ
แล้วเราจะมี challenge ไหม challenge เล่นกับแฟน
คิดว่าน่าจะมีครับ
ๆอืม
น่าจะมีแต่เพลงแรกคือมันเป็นแบบ เพลงแบบเปิดตัว จะเป็นเพลงที่สนุกและเท่ครับ
อืม
ในในในอ่า position ที่ผมวางให้กับเพลงนี้นะครับ
อ่ะสุดท้ายให้บาสฝากแฟนๆหน่อยให้แบบว่าเป็นกำลังใจให้เรากับ เพลงแรกของเรา
ครับผมก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ ติดตามผลงานของบาสนะครับผม ฝาก ไอ จี นะครับ bbasjtr นะครับหรือว่า X หรือว่า TikTok ก็เป็นแบบเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ฝากผลงานครับเดี๋ยวจะมีโจฮันนอส Special นะครับผมแล้วก็อาจจะมีซีรีส์เรื่องอีกเรื่องนึงนะฮะอันนี้รอรอติดตามนะครับผมแล้วก็ฝาก D-City ด้วยนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ฝากเจฝ้ายด้วยครับ
เอ้ย
อ่า อินเสิร์ตอินใจ นี่
ไหนไหนหน้าปกอ่ะกี
หน้าปก
หน้าปกเป็นตาใครนะ
หน้าปกนี่คือตาผมเองครับผม
อ๋อ
เราจะเป็น photobook ผมให้เป็นตาเจฝ้ายก็ไม่ได้นะครับ
มีมาแค่ตาเหรอยายไม่มาด้วย
ครับอะไรนะ
มีแค่ตาเหรอยายไม่มา
นี่โอ้ยมุกโบราณจริงนะ อ่าเปิดมาจะเป็นสีแดงครับ
เออเปิดมาไม่มีอะไรเปิดต่อไปก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม
นี่ แล้วก็มีมีบอกว่ามีกี่ part มีอะไรแล้วก็นี่โอ้เนี่ยเปิดรูปเดียวก็หล่อนะเนี่ย อ่ะเปิดอีกรูปยังไงก็หล่อนะอ่าเห็นไหมหลับยังหล่อนะฮะฝากไว้ด้วยนะฮะ ฝากด้วยครับฮะ โอ้ยโอ้ยตา ครับ ครับนี่ครับ
เออ
Welcome to Star Society.